ชาติก่อนเราเคียงคู่เคียงปลูกดอกไม้รวมต้น กาสบายดีจ้าค่ะสบายดีพี่น้องจ้าค่ะ
สบายดี
โดยจะไปไหนเอ่ยคือถือต้นหมอกต้นไม้
กำลังจะไปปลูกต้นไม้
ต้นไม้ก็หลายหลายต้นเดียว ต้นชมพู่พี่น้อง เมื่อน่ะเมื่อไปสวรรณเขตเนาะไปก็ซาลอย ก็เลยซื้อต้นชมพู่อริยามาปลูกพี่น้อง มาปลูกในที่ของนางนี่แหละพี่น้องโอ้ยมีไฟออกจาก มูล มูลมังสักยาที่แม่แบ่งให้แหละนี่ อันนี้จะเป็นตอนตอนของนาง เมื่อ อ้อยเมื่อก่อนเป็น คอยเป็นคนปลูกแล้วคอยบริเหตุ ให้นางวันเป็นคนปั่น ปลูกซะดี สิมาปลูกก็บริปลูกไก่เลยพี่น้อง หน้าบ้านเบาแป๊บจะขาล้างห้องน้ำบ้านเบาแป๊บนี่พี่น้อง เมื่อก่อนต้นไม้แถวนี้ข่อยได้ปลูกเต็มเบิดมันตายเห็นมั้นะมันตายยืนเกเรอยู่
ตายแล้วงัวมากินบ่มีหัว
ข่อยบริหดน้ำบริหดน้ำนี่
ป้าโน
น้ำไม้ นี่แหละ จากจาก จากต้นเปื่อยนะนี่คือต้นเปื่อยนะจากต้นเปื่อยเลอะลงไปนี่ก็เป็นของซาลอยเด้ สุเพิ่นปลูกป่าอ้อยซาลอยสุเพิ่นปลูก เมื่อสามวันที่แล้ว พอยังเลิ่นเพิ่นสิมาปลูกอันนี้พี่น้องทั่วดินเพิ่นไทยเรียบร้อยแล้ว เมื่อก่อนน่ะมองนี่เป็นป่าเบิด ข่อยข่อยเอารถมามาเถิบ
ขุดตรงไหน
มันก็เลยแปลน เจ้าว่าปลูกมองได้ดีล่ะ
ปลูกงัวมากินแล้ว
นี่คือต้นชมพู่ค่ะ ซื้อมาต้นเดียวเดี๋ยวพี่น้องว่าสิไปซื้ออยู่ไทยจ้าอยู่ไทยมันถึงเนาะต้นละสี่สิบสามสิบต้นละร้อยต้นใหญ่สักหนึ่งกะ เนี่ยแทนต้นนี้ละ ต้นมะม่วงมันตายพี่น้องเอ้ยนางปลูกปลูก ปลูกรังเกี่ยวเขานั่นจ้า มันก็เลยตาย โมเมนต์นะนางปลูกแค่ต้นเดียวพี่น้องแค่นี้ปลูกเบิดต้นทุเรียนก็มีแต่ว่ามันตายหมด แค่นี้ กอนไม้ไผ่พ่อใหญ่อันพ่อใหญ่สร้างพี่น้องเพิ่นมาปลูกใส่เนาะ อย่าดุนมาปลูกใส่หน่อไม้ เดี๋ยวให้เพิ่นขุด
เอาขี้งัวลงมา
สวัสดีนะคะสบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยก็เถิกหญ้าก่อนหญ้ายังหญ้าไม่ถึง ที่มาปลูกแทนต้นนั้น ต้นมะม่วงที่นางปลูกไว้พี่น้อง มันตายเพราะว่านางปลูก ปลูกหลังเกี่ยวเข่าเนาะแล้วบ่มีเวลาหด ซื้อมาต้นเดียวก็ปลูกต้นเดียวก่อนนะจ๊ะตอนที่มี ตอนที่เพิ่นยังอยู่นะ หลายคนก็ว่าอามาลา เอื้อยนะวะ ไหนต้นไม้ที่ซื้อมาคือบ่ปลูก จ้านี่กำลังมาปลูก เอื้อยเขายังให้ปลูกอีกก็ฝากเงินมาอีกแล้วจ้า <laughs> อืมต้องเถิกๆก่อนเพราะว่าย่าน ย่านหญ้า ย่านหญ้ามันห่ม ถ้าเบิ้งนะจ้าถ้าเบิ้งติดตามนะคะพี่น้อง ผู้ใดที่ยังติดตามนาง ว่าต้นนี้มันสิใหญ่ซำใดว่ามันสิเป็นหมาก หรือบ่นะคะ ปลูกหมากย่อมกินผลนะคะ
ขุดลงอีก ขุดลงอีกขุดลงอีก
เรื่องนี้มันคือ เนี่ยผลนะมัน ถ้ามันเลิกมันก็สีน้ำสีหงนะมันสีหง อย่ามันเริ่มน้ำแล้วมันตายเอ้า
ฝนกับสิตกพอฝนเนาะ
ฝนก็สิตกพี่น้องมืดผ้ามืดฝนมาแล้วจ้าลมก็มาแล้ว ต้นชมพู่ตุกหมากชมพู่หมากน้อยๆพี่น้อง เนื้อมันเนื้อมันตื่นไปเนาะ
พอแล้ว อืมพอปล่อยที่ไร ฝนกับสิมาพอกับป้า มันฟ้ามันฝน
อุ้ยผ้าบุ้มบุ้มมาเลยพี่น้องเอ้ย ปลูกต้นเดียวก็ปลูกสิบ่แล้ว
อืมลงเม็ดอะไรนี่
ดูมันตกไป
ทำไมไม่เสีย
มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย อย่ามันเพิ่มน้ำมันเป็นโบกนั่นนี่นะว่าอยากแบ่งขายยายนี่จะจะตอนหนึ่งอยู่นี่
ขายจะสอบก็
เอาบ่เอ้ย
ขายมาหาสอบก็
ติดตามเบิ่งพี่น้องว่าสิมันสิใหญ่ส่ำใดนะจ๊ะว่าสิได้กินหมากหรือกินผลนะคะชมพู่ค่ะ
ตะเกียง ตะเกียงเขา
นี่แล้วเลยต้นเดียวบ่ได้ยาก
เอ้ามันสิยากหยังเนาะ
อ้อยยายรุ่นพี่น้องอันนี้ครบรอบสามปีได้อ้อยยายรุ่นนี่
ก็หักปลูกใหม่ ฝังปลูกใหม่
ตัวฟางปลูกใหม่ก็มีจ้ะต้นต้นกะ เอฟ ซี เนี่ยเพิ่นผากพันธุ์มาให้ข่อยแล้วข่อยก็ปลูกอยู่โซนนะแล้วข่อยบ่ได้ปั่นก็ยกให้สาวันยายรุ่นสาวันจัดการ
ดอกกระเจียวคุณยาย
ดอกกระเจียวคุณยายบ่คือบ่เห็นจักดอก
โห
กำลังออกดอกพี่น้องดอกก็ดอกเท่าๆพอเก็บวางเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนนี้มันก็เลยยังบอกเอาเพิ่มมาถมให้มันสุ่มๆพี่น้องกระเจียวพันน้ำผึ้ง
เห็นออกอยู่ ทันออกเสีย
เอาเขาปลูกเพิ่มนะชน
อืม
เมื่อก่อนยายรุ่นปลูกนี่ปลูกถั่วดินทันแต่นางพังอ้อยใส่นางหวานข้ามทัน
ไทยเทศอย่างซะ
พญายเลื่อนไทยเพิ่นสิปลูกปลูกถั่วดินหลังดำนาแล้วเพิ่นว่าข่อยก็ว่าสิมาปลูกอยู่แบ่งคนละครึ่งปุ่นในพี่น้องไปเหงาไปโงนทางฟ้าฝนตกแล้วจ้ะ
อาทิตย์ ฟ้ามืดฟ้าฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย
มืดฟ้ามืดฝนมาแล้ว
มาเลย
ห้างมดแดงห้างมดแดงฝนสิมาละเอื้อย
อารมณ์มาอีกแล้ว
ตอนนี้เวลา สิบ สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆแล้วพี่น้อง ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วจ้ะ มือจะพาเจ้าไปหาเห็ดเด้ แต่มือติดงาน จะไปหาเห็ดทำลงไป บ่เคยอยากไปหาเห็ดก็พาเพิ่นไปแล้วเนาะพี่น้อง ก็ได้เก็บเห็ดแล้วจ้ะ ก็ถือว่าบ่ผิดหวังพี่น้อง ฝนเริ่มลงเม็ด พูดมาเป็นโงนเป็นโงนทั้งผู้ พี่น้องผู้ มาแล้ว คนพุ่น เป็นโงนมาแล้ว ปาด หุ่งกินน้ำพวกนี้หุ่งตัวใหญ่ผู้ ผู้พี่น้อง มาแล้ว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  ลงเม็ดแล้วพี่น้องลงเม็ดแล้วจ้า พูดหุ่งลงกินน้ำพี่น้องเอ้ย ลงเม็ดเลย พูดเหลียวลงทงให้ตะน้ำพี่น้อง น้ำเต็มให้เต็มคันพูนจ้ะ นะคะ บรรยากาศรอบๆบ้านจ้ารอบๆบ้านนะคะ นี่แหละก็บริยูไกลจากบ้านยายรุ่นดอกพี่น้องเอ้ย เสียวกบมาคืนนางจ้า จ้าเอ๋ทำไร เอากบมาคืนจ้า ฝนมาแล้วฝนมาแล้วพี่น้องบุ่มบุ่มมาแล้วจ้า โอ้ยนึกว่าคั่วไก่ ปลามื่นไปส่องมึงเห็ด โอ้ยฝนตกแบบนี้ไปให้พอเนาะ ไปเยอะ อุ้ยฝนมาเนี่ยพี่น้องฝนมาแล้ว มันเนี่ยนะบุ้มบุ้มมาแล้วจ้า อู้ โอ้
ชีวิตคือมาลูก
พอค่ำมันก็นำลงมาแล้วเนาะ ครบขวบมันนะพี่น้องครบรอบชื่อว่าอะไรก็ได้ ค่ำแล้วมันก็ โผล่ลงมาจ้ะ
โทษ ที่ด้านหน้าผมไม่น้ำได้บ่าย
บะยำน้ำนาผัดบรุกแล้วบัดนี้
ไว้
ขยำนาลิ้นลิ้นแบบนี้โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ขยำนายังลิ้นแบบนี้ยำข้ามแบบนี้ยังโลกกายอยู่นะคะ อ่า
แกแต่มันการที่บ้าน
ยามมันกามันตกตัวปีแล้วมันก็หยุดไปอีกช่วงหนึ่งเป็นเดือนพูดแล้ว
ที่ดำผมก็ไม่น้ำเลยแล้วบ้าน
เออ บางในตกแป๊บเดียวไหลเลยดิ
นี่โคตรคนโต
โอ้ยบัดที่เมื่อพ้นคือแห้งน้ำลงมาจ้อง ฝนตกลิ้นลงเรื่อยหลายวันบ่แว วาง หนทางเที่ยวเปียกเปื้อนไหลแท้แต่ขี้ตม เปียกก็เปียกสัว เห็ดหน้าแต่น้อยจนใหญ่ ที่ไม่ย่านเปียก ตกแป๊บเดียวน้ำไหลทางเลยพี่น้อง ว่าไปว่ามาลิ้นก็จะแข็งลิ้นก็พันกัน เยี่ยมมาลายังบ่สร้างเมาอยู่บ่ปัจจุบัน แมนอยู่นางกินนางก็บ่แม่นว่าปฏิเสธเด้ว่าบ่ได้ดื่มเมื่อคืนนี่ก็ดื่ม แต่ดื่มไม่เยอะไม่ได้ค่ะ เซฟตัวเองอยู่ ไม่ใช่ว่าวันๆจะมานั่งเมาจำสี่จำห้า นานๆวันสำคัญอย่างนี้ ก็ดื่มอยู่ โอ้เสียงกบเสียงเขียดพี่น้อง น่ะ อุ้ยไปหาเก็บหอยได้เลยเนาะ ฝนตกนี่ แต่มันค่ำแล้วต้องเป็นมื้อเช้าพี่น้อง โอ้ยค่ำมาแล้วก็เสร็จยังกินได้พี่น้องเอ้ย จะทำอะไรกินคะ ซาลงล่ะ เมื่อกี้มาเป็นโงนไง
มาหุ่มหุ่ม
มาหึมหึม อันหอยรับสารคือกระตาไปหาเห็ดนะคะ สามตาสี่ตา เดี๋ยวเริ่มบางไปแล้วพี่น้องเอ้ย สงสัยตกทั่วประเทศตกทั่ว ลาว พูดเหลียวลงทงน้ำเต็มให้เต็มคันพี่น้องเอ้ย เถียงยาไปเลยยังคงที่นะจ๊ะ อาบน้ำก็ตัวเปียกหัวเปียกอะ พี่น้องจ๋ามันลาภาษากันเด้อจ้าก่อนอื่นขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าโดดสบายดีเจ้า